ทุกวันนี้เนี่ยอย่าไปไว้ใจเชื่อใจใครอะไรง่ายๆนะเข้ามาขอความช่วยเหลืออะไรเนี่ยต้องตรวจเช็คให้ดีก่อนนะชายคนหนึ่งแต่งตัวคล้ายตำรวจมาทำทียืมมือถือของลุงรปภคนหนึ่งนะฮะบอกว่าเนี่ยมือถือผมหายไปไหนไม่รู้
ค่ะ ค่ะ
ขอยืมมือถือหน่อยจะโทรเข้าเครื่องตัวเอง
อ่ะเราเป็นลุงรปภเอ๊ะตำรวจเข้ามาขอความช่วยเหลือพูดจาหนักแน่นดูน่าเชื่อถือ
อ่า
เอาไปเลย
ให้ ให้ไม่พอฮะเออมันโทรไม่ได้อะลุงบอกรหัสปลดล็อกให้หน่อยลุงก็บอกไปเสร็จสรรพนี่คือวินาทีเกิดเหตุนะฮะผู้ก่อเหตุลูกศรแดงนั่นคือตำรวจเก๊แต่งตัวเหมือนนะ
ปลดล็อก ค่ะ เนี่ยค่ะ
เขามีหมวกด้วยไหมน่ะ
มีหมวกด้วยมาเต็มยศเลยค่ะ เครื่องบงเครื่องแบบ
ใช่ไหมแล้วคุณลุงแกก็เนี่ยคุยเพลินเลยนะ
อ่ะเขาจะมาตรวจป้อมแล้ว อ่ะอ่ะเขาเข้ามาหน่อยอ่ะ
เอ อ ทำทีมาตรวจป้อมยามด้วยแล้วก็ยืมมือถือคุณผู้ชมฮะนี่เป็นวินาทีที่ชายแต่งกายคล้ายตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าป้อมรปภโรงงานแห่งหนึ่งทำทีขอตรวจสอบงานในป้อมแต่ที่ผิดสังเกตคุณผู้ชมฮะทำทีขอยืมมือถือรปภอ้างว่าจะโทรหามือถือตัวเองที่ทำหล่นหายแล้วนี่มีเซลฟี่ด้วยยืมมือถือลุงแล้วเซลฟี่
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมฮะขอรหัสปลดล็อกหน้าจอมือถือหลังจากนั้นเข้าทางโจรนะฮะขโมยมือถือของลุงรปภแล้วก็หลบหนีไปทีมข่าวครับลงพื้นที่ตรวจสอบคุณผู้ชมฮะทราบว่าชายคนนี้ไม่ใช่ตำรวจจริงนี่แต่ว่าชื่อว่านายเสน่ห์แก้วกกคุณผู้ชมฮะมักจะปลอมเป็นตำรวจอ้าวเป็นดาบเหรอไม่ใช่นะนี่บัตรปลอมฮะ
ค่ะ โอ้โห
คือปลอมทุกอย่างแม้กระทั่งบัตร
ค่ะ ทรงผงทรงผมอะไรก็เกลียนๆคล้ายตำรวจ
เหมือนไหมล่ะ
โอ้โห
ปลอมทุกสิ่งนะฮะ
ค่ะ
ปลอมตัวเป็นตำรวจออกก่อเหตุสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนแถวมีนบุรีร่มเกล้าลาดกระบังฉลองกรุงประเวศอ่อนนุชโอ้โหพื้นที่กว้างเชียววันนี้ครับนักข่าวของเราคุณอนุศักดิ์ภูมิเทศครับลงพื้นที่ไปที่ไซต์งานก่อสร้างที่ปรากฏในคลิปนะฮะพบว่ารปภคนที่ถูกหลอกเนี่ยออกเวรไปแล้วก็เลยไปคุยกับรปภที่เฝ้าไซต์งานนี้เป็นประจำรปภคนนี้เอาเป็นว่าชื่อลุงแมนนามสมมุติละกันบอกว่ารปภคนที่โดนหลอกเนี่ยมาเฝ้าแบบรายวันไม่ได้อยู่ประจำนะฮะคาดว่าอาจจะไม่รู้วีรกรรมของนายเสน่ห์คือไม่เคยเจอก็เลยเสียท่า
อ่าเข้าใจอ่าอ่าอ่าทีนี้พอหลังเกิดเหตุเนี่ยรปภที่ถูกหลอกบอกว่าไม่รู้จริงๆ
ครับ
ว่าในเสน่ห์เนี่ยเป็นตำรวจปลอม ก็พี่เล่นแต่งตัวมาซะเต็มยศแนบเนียน
ครับ
ท่าทีแข็งขัน แล้วคำพูดเนี่ยใช้คำพูดเหมือนเป็นตำรวจจริงๆเลย
อืม
ทำให้หลงเชื่อแล้วก็ถูกฉกมือถือไป ลุงแมนบอกอีกเสน่ห์เนี่ยจริงๆก็เคยเป็นรปภมาก่อน อยู่บริษัทเดียวกันเลย
อ้าว
ลุงรู้จักดี
อ้าว
แต่ถูกไล่ออกเพราะชอบลักขโมย ก็ยังมีการแจ้งเตือนในกลุ่มรปภด้วยกันเลยนะ ว่าให้ระวังเพราะนายเสน่ห์เนี่ยถือเป็นบุคคลอันตราย ลุงบอกวันนั้นถ้าลุงอยู่เวรรับรองไม่หลงกลแน่นอนค่ะ
แล้วถ้าวันนั้นเป็นพี่เองเนี่ยพี่จะเพียงพล้ำไหม
ไม่ครับเพราะผมรู้อยู่แล้ว
เออ เห็นบอกว่าเมื่อกี้ถ้าเป็นพี่เนี่ยพี่ไม่โดน
ไม่โดนเพราะผมรู้อยู่แล้วเพราะผมก็เต็มตัวของผมอยู่แล้ว
แล้วทำไมพี่รปภคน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 นี้ถึงโดนครับ
เขาเข้ามาวันแรกไงเขาเลยไม่รู้ว่าคนนี้เป็นตำรวจคนนี้เป็นสายตรวจคนนี้เป็นพนักงานหรือเป็นใครเป็นอะไรยังไงเขาไม่รู้คนคนที่โดนหลอกเขาบอกว่า ฟอร์มมาเป็นตำรวจเป็นตำรวจเป็นสายตรวจมาอย่างดีเลย ผมเลยเชื่อใจ
ครับ
ใครจะไม่เชื่อแต่งตัวมาเต็มยศขนาดนั้น
คือขนาดลุงแมนที่รู้อะว่านายเสน่ห์เนี่ยเป็นตัวปลอมเนี่ยแต่แกยังบอกถ้าคนไม่รู้นะเขาเชื่อหมดแหละเพราะว่าเขาทำมาแนบเนียนมากจริงๆนะคะแต่ขณะนี้นายเสน่ห์ก็ไปเจอตำรวจจริงรวบได้เรียบร้อยแล้วนะคะเจ้าตัวอ้างว่าทำไปเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองค่ะและตำรวจจริงเขาก็ส่งตำรวจเก๊ไปตรวจหาสารเสพติดเพิ่มไปเลยค่ะ
อืม ครับ ครับ อืม เป็นไงฮะ
ก็ได้ข้อหาเพิ่มไปเลยค่ะเพราะว่าเจอสารเสพติดในร่างกายด้วยนะคะอ้าวนี่ก็เป็นอันว่าบุคคลอันตรายถูกจับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเที่ยวไปหลอกลุงรปภคนอื่นเขาอีก
โอ้ อืม นะ หรือว่าถ้าใครเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ก็แจ้งช่องวันมาได้นะฮะ
อืม ใช่เลยค่ะ
ให้เราช่วยตรวจสอบได้นะครับ